มังกี้ไดเร็ค แบร์วอช อ้าปากค้างสตูดิโอ
ขอบคุณครับสปอน
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เซอร์ อ่ะขอขอบคุณเจ้าแรกเลยจ้ะ
ะ
ขอขอบคุณ Monkey Direct ครับ
ไม้ม็อบมหัศจรรย์ที่บอกว่าทำอย่างนี้ก็ไม่พัง
ใช่
แล้วบอกเลยว่าลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดฟองน้ำมหัศจรรย์ใช่ไหม
ใช่
แล้วฟองน้ำเนี้ยผมบอกนะราคาถูกมากแต่คุณได้เกรด
ใช่
A
พรีเมียมนะคะ
เกรด A นะที่
พรีเมียม ใช่
Monkey Direct ครับผม
ขอขอบคุณ Bear Watch ค่ะ
แอลกอฮอล์ clean เจ็ดสิบห้า
ครีมเจ็ดสิบห้า
อือ
เปอร์เซ็นต์สะอาด
เปอร์เซ็นต์
หือ
มั่นใจปลอดภัยทุกวัยเด็กๆใช้ได้
ใช่
Food Grade
นะ เพราะว่าเป็น food grade นะฮะ
อืม
และที่สำคัญนะตอนนี้เนี่ยมีเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ด้วย
หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คือเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์นะคะ บวกกับแอลกอฮอล์ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ
หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองไม่แพงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดและสั่งซื้อได้เลยนะฮะที่
ค่ะ ไลน์ Official at Bear Watch เก้า ค่ะ
อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
คุณอยากจะได้งานดีๆในการทำคอนเทน่ต์
ใช
อ่า
หรือคุณอยากจะทำวิดีโอ presentation
อ่า ใช
ค่
่
หรือคุณอยากจะทำโฆษณาอะไรต่างๆนานา
ะ
ใช่
ค่ะ
คุณไม่มีทีมไหนบอกเราได้จะเขียนบท
ใช่ อ่า
ทีมกล้อง
ตัด
ตัด
ทีมตัด
ต่อ
ต่อรถ
ต่อ
โอ บี
มีหมด
ซีจี
มีหมด
มีหมดเลย
ทุกอย่างอ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
สตูดิโอ ไปตามเลยค่ะ
ไปเลยปะไปต่อดีกว่าไปเอาละฮะตอนนี้มากำลังจะเข้าตอกซอยนี้นะซึ่งซอยนี้เป็นบ้านของคุณเมย์
ไป
อืม
แล้วคุณน้ำอยู่ไหนหลังเมื่อกี้ถูกไหม
อืม
คุณบอกความรู้สึกถึงอะไร
รู้สึกเหมือนซอยหนึ่งที่เคยเจอที่เยาวราชพี่เจ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าตอกแขวนคอซอยนั้นน่ะ
ตอกแขวนคอ
มันเป็นตรอกที่คน
อุ๊ยน่ากลัวว่ะ
จะถูกดึงมาเพื่อผูกคอตาย
ที่เห็นน่ะ มีผู้ชายยืนอยู่หน้าประตู
ผู้ชายอยู่หน้าประตู
วัยรุ่น วัยรุ่นคือ ดูเหมือนยังทรงวัยรุ่นอยู่ผมเป็นสไลด์
อ่าฮะ
ดูเหมือนยังทรงวัยรุ่นแล้วเขาทำอย่างเงี้ย
ทำใส่ใครเขาทำอยู่ตรงนั้นเขาทำอะไรเกาะใคร
พยายามจะแบบ พยายามจะให้ช่วยแบบเหมือนแบบ ยังไงก็แล้วแต่แบบมันพยายามจะคว้าแบบช่วยแบบไม่ไหวแล้วอะทรมานแล้วก็ร้องไห้ฮือฮือฮืออะ
ไม่รู้นะว่าแฟนคุณมีลักษณะแบบไหนคิดว่า
ผม
ใช่ลักษณะของแฟนไหมถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นแฟนหนู
ฮะแฟนคุณผมอย่างนี้เหรอ
ก่อนหน้าก่อนหน้าที่เสียชีวิตอะผมเขายาวเป็น
โอเค
อ่า
นั่นคือภาพนั้น ภาพเกียนไม่มี
งั้นสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี่คือแฟนของคุณเมย์เหรอ
ขอถามก่อน
คุณเมย์คิดว่าใช่ไหมคุณขอสักหนึ่งดอกที่เอาที่แบบว่าเนี่ยใช่เลยอะแฟนชื่ออะไร
ชิดค่ะ
ชิดคุณชิดขอสักหนึ่งประโยคเอาแบบว่าเนี่ยใช่แฟนฉัน
ขอโทษ
ขอโทษอะไรผมรู้นะเป็นคำถามที่ยากมากสำหรับ
เขาร้อง เขาร้องไห้ เดี๋ยวก่อน
สำหรับคนเห็นผีนะผมว่ามันเป็นคำถามที่ยากมาก
ใช่ เขา เขา เขาขอโทษ เขาร้องไห้ เขาพยายามคว้า เขาบอกว่าตอนมีชีวิตอยู่อ่ะ เขาเป็นคนพูดน้อย แต่จะพูดกับคุณเยอะหน่อย กับคนอื่นเขาจะไม่ค่อยพูดไหม
คุณเมย์ว่าไงครับ
แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนฝูง
ถ้าสนิทก็คุย
อืม
ถ้าเป็นในเครืออย่างนี้ก็คือคุย
แล้วถ้ากับคนอื่นล่ะ สมมุติพี่มาหาเขาเขาจะคุยกับพี่ไหม ไม่
ไม่
ไม่ ถ้าไม่รู้จักเขาก็จะไม่ไม่ไม่พูดด้วย
ต่อให้รู้จักแต่ไม่สนิทก็ไม่คุย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาเป็นอะไรตาย
รถชนค่ะ
รถรถเก๋งใช่ไหม
รถเก๋งชนเสาไฟ
เขาขับชนเองถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขา เขาคาอยู่ในรถเหรอ
อะไรคะ
คาอยู่ในรถ
เขาตายอยู่ในรถเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาพยายามจะคว้าออกแล้วเขาคว้าไม่ออกเขาทันเขาเขาเขาหนีไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ เพราะว่า
ท่าที่เป็นแบบเนี้ย คือเขาพยายามจะหนีออกจากจากในรถ
ออก
แล้วมันออกไปไม่ได้ ก็เลยตายตรงนั้นเพราะไม่มีใครช่วยเขาทัน
ใช่ไหมครับ
เขาเสียตรงนั้นเลย
แต่ไม่ได้คาที่นะ
ขาที่อยู่ที่ขาที่อยู่ที่
อยู่เสียในรถ
ในรถเลย
แต่เขาไม่ได้คาที่นะ
เขายังมีเฮือกสุดท้าย
เขามีครั้งสุดท้าย
ใช่มีเฮือกสุดท้ายคนที่ไปด้วยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงชิดเฮือกแบบ เฮือกสุดท้ายคือฮือฮือแบบ
แต่เขาเสียชีวิตไปเพิ่งกี่วันเองนะ
เดือนที่แล้วอะค่ะ
เดือนที่แล้วเอง
ยี่สิบสามกุม้ภา
โอ
มันเลยชัด
มันเลยชัด
ให้เขามาใกล้ๆเราได้ไหม
เราต้องไปใกล้เขา
เราเข้าไปนู่นดีกว่าไป ตอนแรกเรากะจะมาบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ แต่ด้วยที่ว่าเราเจอกับผู้ชายคนนี้เจอกับแฟนคุณเมย์ก่อนเราเลยต้องไปสื่อสารที่ตรงนี้ก่อนนะฮะ เขายืนอยู่ไหนครับคุณแอร์
ยืนอยู่ตรง ข้างหน้าบ้านตรงพัดลมนั่นแหละ ตอนที่เขานั่นน่ะคือเขายืนอยู่ตรงเนี้ยประจันตรงนี้เลย
เขาจะชอบนั่งตรงนี้
เขาอยู่เขาอยู่ตรงเนี้ย
เมื่อสักครู่นี้เขายืนอยู่นี่
ตำแหน่งนี้ พอเรามาเขาก็ต้องเขาก็ต้องถอยมันไม่ถอยหรอกคือเขาเขาแสดงอะไรไม่ได้อะ
ก็ไป เขาก็ถอยไป อ่ะ อ่ะคือพลังชีวิตมันเยอะ
มันเยอะ
มันเยอะอยู่แต่ผมคิดว่าเขายังอยู่
อืม ยังอยู่
เขาอยากจะพูดกับเมียเขาว่าไง
รัก รักมาก มีลูกเหรอ
มีลูกค่ะ
ดูแลลูกให้ดี ไม่ต้องคิดว่า อยู่คนเดียวกอดเมียทุกคืน กอดลูกทุกคืน ที่ไปอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าได้ไป จนวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ ว่าว่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว ขอโทษ อืม ผู้หญิงที่เขารักคนเดียวเลย คือแฟนเขา เขาไม่เคยรักใครเลย
ใช่
เขาบอกเขากินไปนิดเดียว
มีดื่มเหรอ
ดื่มค่ะ
แต่เขาไม่ได้เมานี่
ไม่ได้เมา ถึงเขาเมาเขาก็จะไม่อันนี้ ถึงเขาเมาเขาก็ขับได้
เขาบอกเขาดื่มไปนิดเดียวแต่อยู่ดีเหมือนภาพตัด
นิดเดียว
แล้วอย่างเงี้ยเขาจะไปเกิดหรือจะไปอะไรเมื่อไหร่ยังไง
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาเขาก็ยังอยู่ดูแลภรรยาดูแลลูกเขา
ใช่ยังไม่มีคนมาเก็บเลย
อ๋อหมายถึงเอาดวงวิญญาณเขาไป
ใช่น่าจะเป็นเพราะว่าเขายังติดห่วง
ถูกไหม อ่ะมาตรงนี้แล้วผมให้โอกาส ทางคุณเมย์แล้วกัน ว่า อยากจะบอกอะไรเขาดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะได้ไปต่ออีกเรื่องหนึ่ง
รักเขาคิดถึงทุกวัน จะดูแลลูกให้ดี ไม่ต้องห่วง หนูจะพยายามทำให้ได้ให้ดีที่สุด
เขาเข้าไปกอดคุณอ่ะ อันนี้คือภาพชัดสุดแล้ว
เนาะ
อืม
รักเขา
อย่าเสียอย่าเสียใจไอ้อ้วนเลย
ขอโทษ ขอโทษที่บางเรื่องอาจจะไม่เข้าใจ หนูรักเขา หนูรักเขา หนูคิดถึงเขา
อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณเมย์เนาะ
อืม
ได้บอกกับ คุณชิดซึ่งจริงๆคุณชิดก็รับรู้กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณเมย์พูดอยู่เมื่อสักครู่นี้
อืม ใช่
วันหนึ่งเนาะบางสิ่งบางอย่างเรื่องไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นได้กับคนข้างๆคุณได้นะ
อืม
อันนี้ผมอยากจะเตือนหลายๆคนแล้วกันเนาะเมื่อไหร่ที่มีคนข้างๆอยู่ก็ แสดงความรัก
อืม
เมื่อยังมีเวลา เนาะ การเสียชีวิตของคุณชิดเนี่ย เป็นเรื่องของวิบากกรรม เป็นเรื่องของดวง
คือ
ที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ถ้ามีคนเนาะ
อืม
หรือเขาพากันไป ทำบุญก่อนหน้าเนี้ย
อือฮึ
มัน
จะเบากว่านี้เยอะ
พ้นเลยพี่
หรอ
คือตอนที่คุยกับน้อง ผมแบบ คือแบบ เออเจอกันช้าไป
อืม
อืม คือ นิดเดียวอะนิดเดียวจริง
คือถ้าสมมติทำบุญโดยการที่ไปวัด ไหว้พระ
สังฆทาน
ทำสังฆทาน
ๆก็
เขาอยากไป
ใช่
อะไรนะ
เขาอยากไป
อืม
เขาอยากไป
เขาเขาเคยชวนชวน
คือมันนิดเดียวอะ
อ่า
ไปก่อนหน้านี้ว่าไปทำบุญกันไหม
อืม อืมอันนี้เป็นเรื่องของ
เออ
ถูกขีดเขียนมาแล้วละกันเนาะและพอยิ่งไม่มีเกราะป้องกันอย่างที่บอกตั้งแต่แรกพอไม่มีเกราะป้องกันสิ่งที่เคยคุ้มครองดูแลคนในพื้นที่เนี้ย
อืม
หายไปหมดแล้วคราวนี้คุณต้องอยู่ด้วยวิบากกรรมของตัวเองหรืออยู่ด้วยดวงของตัวเองล้วนๆเลย
อืม ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อ่ะโอเคอ่ะมาใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องสู้นะ เรามันเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วคราวนี้สิ่งที่จะทำได้คือสู้แล้วทำตามสิ่งที่เขา หวังไว้เนาะ ดูแลลูกบ้านตรงนี้อาจารย์เต้
ครับ
หลังนี้ก็คือองศาตกล่องเหมือนกัน
เช่นเดียวกัน
ทำไมมันเป็นขนาดนั้นผมไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ
คือผมไม่ได้มาสร้างเรื่องนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ
อ๋อ
คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆวัดยังไงก็โดน
ในเมื่อเกิดองศาตกล่องสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่อยู่บ้านหลังนี้ก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ใช่
จะเป็นผู้ชายก่อน
ใช่
อาการที่จะเป็นคือเป็นยังไงบ้าง
ตัวเองเนี่ยก็หมายถึงตัวตัวผู้ชายที่จะเกิดขึ้นหนึ่งคือ เกิดจากอารมณ์ก่อน
ครับ
ไม่ปกติฉุนเฉียวง่ายหรือมีความเป็นตัวเองสูงแปลกแยก
อืม อืม อืม
เริ่มแบบอยากอยู่คนเดียวหรือหรืออยากทำอะไรต่ออะไรคนเดียวแล้ว
อืม
อันเนี้ยมันจะเริ่มเห็นสถานการณ์เนี้ยเกิดขึ้นถ้าถ้าผู้ชายยังอยู่บ้านนี้อยู่
ครับ
ถ้าในเกิดอาการแบบเนี้ยหนึ่งคือ พยายามให้อยู่ห่างจากพลังงานเหล่านี้
อืม
หรือพยายามทำความสะอาดบ้านให้มีกลิ่นหอมให้มีให้มีแสงมีลมเข้าจะค่อยๆช่วยสลายพลังงานไปได้
ครับ อืม อืมฮึหลังนี้ผู้ชายที่อยู่มีใครบ้างครับ
เออ
ตอนนี้ก็เหลือแฟนแม่ค่ะ
แฟนแม่ก็คือคุณพ่อ
แล้ว แล้วก็ลูกเขย
ลูกเขย
แล้วก็ลูกหนู
ลูกชาย ลูกหนูผู้ชายหมดเลยเหรอ
ละ ใช่ค่ะ
สี่คนอ่ะเดี๋ยวมีวิธีแก้นะ
ก็ บอกเลยคือคือแค่ขยับประตู
บิดไปไหนครับ
บิดมาทางนี้มามาทางผมเนี่ย
อืม
บิดมาหน่อยนึง
อืม
แล้วเปิดประตูทิ้งไว้แบบนี้แล้วถ้ากลัวงูกลัวอะไรก็หาแผ่นไม้มาขัดหรือมุ้งลวดมาขัดแล้วก็เปิดพัดลมระบายอากาศในบ้านให้ทุกห้องมีลมหมุนเวียนให้หมด
หามุ้งลวด อืม จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทำไม่ยากเลยนะถ้าจะทำประตูบิดนิดเดียวนะ
คือใส่ไม้ขึ้นมานิดนึงแค่นั้นเอง
อ่าอ่าอ่าโอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวหลังต่อไปเราจะไปบ้านหลังนี้นะที่น้องคนที่สองที่เสียชีวิตอันนี้คือคนที่สี่ที่เสียชีวิตนะและเพิ่งเสียไปเมื่อประมาณยังไม่ถึงห้าสิบวันเลย
อืม
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงเลยอ่าเราข้ามมาหลังที่สี่ก่อนเพราะพอดีว่าคุณแอร์เนี่ยสื่อสารได้พอดีเดี๋ยวเราไปบ้านหลังนู้นย้อนไปด้านนู้นกันไปครับไป
เห็น
มาถึงบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านที่น้องคนที่สอง ชื่อว่าน้องอะไรครับ
ชื่อน้องเนค่ะ
กับ
ฟ้า
เมกับฟ้า
เนค่ะนอหนูสระเอ
เนกับฟ้า
ค่ะ
เนกับฟ้าเนี่ยเคยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้หลังจากที่ตรงนู้นคนที่หนึ่งเสียชีวิตไปแล้วก็บ้านหลังนั้นก็ล้างไป
ค่ะ
ก็ย้ายมาอยู่นี่
ไม่ครับ
จานเต้ หลังนี้ตกล่องไหม
ไม่เหลือครับตก
ตกล่องเหมือนกันหมดเนี่ยคุณไม่น่าเชื่อนะ ว่าทุกหลังที่เกิดเรื่องเนี่ยตกล่องหมดเลย มีอะไรครับ
เหมือนเหมือนอะไรเขาเรียกนะศพที่ห่อผ้าขาวแล้วมัดมัดอะค่ะ วางอยู่คู่กันอย่างเงี้ย สองล่างเออเออมันก็อยู่ที่เดิมแล้วมันก็ค่อยๆแบบ
สองล่าง ก็ยังเห็นอยู่
จางไป
อ่าฮะ
เรื่อย
คุณเห็นบริเวณด้าน
ๆกลางบ้านเลยค่ะ
กลางบ้านเลยค่ะ
กลางบ้านเลยตรงนี้เลย
ลงไม่ไม่ใช่
อ่า
ถูกไหมครับ
ลงมาตรงพื้น
นี่เลยนี่นี่ นี่
อ๋อ นอนอยู่เหรอ
ใช่สองล่างเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็คือคู่กันอ่ะ
ใช่อะไรเดี๋ยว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 ใช่อะไร
เขานอนอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
ผมนอนกันอยู่ตรงนี้ครับ
เหรอ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
เขานอนอยู่ตรงนี้กันเลยปู
ใช่ครับสี่คนจะนอนกันอยู่ตรงนี้เลยใช่ครับ
ผ้านอนกัน อ๋อ
จะนอนอยู่ตรงนี้เลย
แต่อันนี้ เห็นเป็นแบบ
มัตตาสังอ่ะมัตตาสังแบบ
เห็นเป็นแบบว่า
เป็นก้อน <laughs> ก้อนขาวๆอ่ะ
คนที่สองเนี่ยที่จมน้ำเนี่ยเสียชีวิตอายุประมาณเท่าไหร่
สิบ
โอ้ยยังเด็กเลย
เกือบจะสิบสามค่ะ
โอ้โห
เด็กอ่ะ
นี่แก่กว่าลูกผมแค่ปีเดียวเองนะ
อืม
อีกคนนึงล่ะครับ
อีกคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดเนี่ย
อายุสิบเจ็ดประมาณคนแรกเลยเท่าคนแรกเลย เสียชีวิตด้วย
รถ คันนี้ค่ะ
ฮะ คันนี้อ๋อคันนี้
ใช่
ขออนุญาตเลย ไม่มีคนอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ผมอยากผมมาแค่ตรงเนี้ยผมอยากรู้ว่า เด็กทั้งสองคนเนี่ย เสียชีวิตโดยแบบ ปกติหรือโดน อะไรบางอย่างทำให้เสีย
ปกติ
ถึงเวลา
ถึงเวลาน้องที่จมน้ำเนี่ยตอนนี้เราสามารถสื่อสารได้ไหม หรือน้อง
บางมา
อีกคนนึงอีกคนนึงเป็นอะไรเสียชีวิตนะ
ก
รถใช่ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ คันนี้อ่ะ ถ้าเรามาอยู่ที่มอเตอร์ไซค์เขาล่ะ เราจะสื่อสารกับเขาได้ไหม
มันจางมากพี่เจมันคือไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งเสียด้วยอ่ะ
ครับ
คือปกติเพิ่งเสียมันน่าจะ เหลือร่องรอยหรืออะไรที่มันแบบ
อ่าฮะตอนนี้คือสื่อสาร ไม่ได้เลยสองคนนี้ การเสียชีวิตของทั้งสี่ท่านนะ เกิดขึ้นจากกรรมของเขานั่นเอง กรรม ที่ได้มาอยู่ณพื้นที่ที่หันองศาตกล่อง กรรม ที่ได้มาอยู่ในพื้นที่ที่นอนผิดที่ผิดทางผิดทุกอย่างไปหมด กรรม ที่ได้มาแล้วมาเจอผู้คุ้มครองที่ไม่สามารถไปล่วงวิบากกรรมของคุณบางอย่างได้